สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน YouTube BoonHealthy Channel ครับ ครอบครัวรักสุขภาพคลับคนรักสุขภาพครับ สุขภาพดีไม่มีขายออกกำลังกายช่วยได้นะ วันนี้จะพาเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านไปปั่นจักรยานเที่ยว LaemNgob เราจะผ่านที่ไหนที่เป็นจุดสำคัญบ้าง เดี๋ยวเราไปเที่ยวไปรับชมด้วยกันเลยครับทุกคน วันนี้ BoonHealthy ปั่นจักรยานใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงหกนาทีได้ระยะทาง สิบสามจุดห้าห้า กิโลเมตรครับทุกคน ได้ทั้งสุขภาพดีแล้วก็ชื่นชมธรรมชาติบรรยากาศในยามเช้าที่ LaemNgob และได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับ ปั่นจักรยานไปหยุดถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศ ซึมซับบรรยากาศในยามเช้ารู้สึกสดชื่นมากเลยครับทุกคน อดไม่ได้ต้องเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนครับ ที่ LaemNgob มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมมากมายครับทุกคน อย่างที่เห็นก็คือบริเวณอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้าง มีพระสยามเทวาธิราชด้วยครับ สะพานท่าเทียบเรือกรมหลวงชุมพร LaemNgob ครับ และภาพบรรยากาศที่เห็นก็คือเวลาตอนเช้าน้ำลงครับทุกคน ที่นี่ก็จะเป็นเลนดำๆอย่างที่เห็นเลยครับ มีหอยให้เก็บด้วยนะ และนี่คือพระอนุสาวรีย์เสด็จเตี่ยครับ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับทุกคน ได้ภาพแล้วเราก็ปั่นจักรยานไปรอบอนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้าง บริเวณนี้พื้นที่โดยรอบประมาณหนึ่งกิโลเมตรครับทุกคน ถ้าท่านใดมาถึงบริเวณนี้แล้วเขาก็จะมีป้ายบอกทางด้วยนะครับ จุดที่สำคัญครับก็คือหอเตือนภัยสึนามิครับทุกคน อยู่บริเวณหัวสะพานในพื้นที่อนุสรณ์สถานยุทธนาวีที่เกาะช้างแล้วครับ เราก็ปั่นจักรยานไปที่ปลายสะพานเพื่อซึมซับบรรยากาศในตอนเช้า ชื่นชมอากาศดีๆ อากาศสดชื่นด้วยกันเลยครับทุกคน เราก็มาถึงบริเวณปลายสะพานกรมหลวงชุมพร LaemNgob แล้วนะครับทุกคน เป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศดีไหมครับทุกคน เมื่อเราได้ซึมซับบรรยากาศสูดอากาศเต็มปอดจนสดชื่นดีแล้ว เราก็ปั่นจักรยานกลับไปที่หัวสะพานเพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังชุมชนยายม่อม จุดแวะพักระหว่างทางเราก็จะผ่านที่ทำการกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือนะครับ เขาก็จะมีบอกเวลาน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับ ทุกคนสามารถเข้าไปเช็คได้ในแต่ละวันนะครับ อีกหนึ่งจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยวนะครับ ก็คือป้ายสุดแผ่นดินตะวันออก แล้วก็กระโจมไฟ LaemNgob นะครับ ก็จะอยู่หัวสะพาน LaemNgob ครับ แล้วถ้าเกิดเราเลยเข้าไปข้างในก็จะเป็นสะพาน LaemNgob เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปชมบรรยากาศภายในสะพาน LaemNgob ซึ่งเป็นสะพานท่าเทียบเรือประมงครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศ ตอนนี้เราก็มาอยู่บนสะพาน LaemNgob แล้วครับทุกคน บรรยากาศสดชื่นอย่างที่เห็นเลยครับ ถ้ามองไปทางปลายสะพานทิศตะวันตกก็จะเห็นเกาะช้าง มองกลับไปหัวสะพานก็จะเป็นกระโจมไฟ LaemNgob ครับทุกคน เมื่อเราได้ภาพได้ซึมซับบรรยากาศพอสมควรแล้ว เราก็ปั่นจักรยานกลับไปที่หัวสะพานนะครับทุกคน ไปต่อที่ชุมชนยายม่อมนะครับ ก่อนที่จะไปหาดทรายดำนะครับทุกคน และเราก็มาถึงแล้วครับชุมชนยายม่อมครับทุกคนจุดเช็คอินอีกหนึ่งจุดครับ
รอบหนึ่งกิโลเมตรที่ผ่านมาอยู่ที่
ถ่ายไปลง YouTube
สี่ นาที
จะได้โปรโมทชุมชนของเราด้วยครับ
ห้า สิบ แปด ต่อไป
เราก็ไปกันต่อที่หาดทรายดำครับ แต่ว่าช่วงนี้หาดทรายดำปิดปรับปรุงครับทุกคน แล้วก็ต่อไปที่ถนนตัดใหม่เข้าหาดทรายดำครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย